เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 3 พฤษภาคม คืนนี้ครับกับเกมที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่กับศึก FA ครับนัดชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในเกมคืนนี้นะครับกองทัพปีศาจแดงของเราจะมาในฐานะทีมเยือนโดยใส่เสื้อแดงและก็กางเกงดำส่วนฝั่งซิตี้นะครับจะมาในฐานะทีมเหย้าเสื้อสีฟ้าและก็กางเกงสีขาวด้วยเกมนี้ครับจะเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมและก็เชื่อว่าจะไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนซึ่งกับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับแม้ว่าจะเคยโดนถล่มมาถึง 6-3 ในเกมแรกที่เอติฮัดสเตเดียมแต่ในเกมลีกนัดที่ 2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นกองทัพปีศาจแดงของเราก็สามารถเอาชนะซิตี้ได้เช่นกันนะครับด้วยสกอร์ 2-1 และกับเกมคืนนี้ครับบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นักเตะทุกคนก็ดูจะมุ่งมั่นกันอย่างเต็มที่ที่จะเอาชนะเกมนี้ให้ได้ครับดังนั้นแฟนบอลอย่างเรานะก็ต้องช่วยกันส่งแรงเชียร์กันหน่อยละครับเกมนี้เกมสุดท้ายของซีซั่นแล้วด้วยยังไงก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นครับไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ตามเรามากันที่พรีวิวเกมสำคัญในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA ครับรอบชิงชนะเลิศโดยเกมคู่นี้นะครับจะลงแข่งเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นพอลเทนี่และผู้ตัดสินในห้อง VAR นะครับเป็นเดวิดคูดส่วนช่องทางการรับชมนั้นก็ทาง beIN Sports 3 ครับเรามากันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนกับผลงานในซีซั่นนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าตามเป้าแล้วล่ะในพรีเมียร์ลีกจบด้วยการคว้าอันดับ 3 และก็ได้โควต้าลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าและก็รวมถึงการคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้แล้ว 1 รายการซึ่งเท่านี้นะครับกับซีซั่นแรกของเอริค เทนฮากนั้นก็พอจะบอกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่หากว่าในเกมคืนนี้กับศึก FA คัพนัดชิงกับแมนซิตี้คว้าอีก1รายการนะครับก็ยิ่งจะทำให้ซีซั่นนี้จบสวยมากกว่าเดิมส่วนผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนลงสนามนัดชิง FA ครับในช่วง 4 เกมหลังสุดก็ชนะคู่แข่งมารวดเลยนะครับไล่ตั้งแต่เปิดบ้านชนะวูฟบุกไปชนะบอร์นมัธเปิดบ้านถล่มเชลซีและกับเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไป 2-1 ซึ่งกับความมั่นใจตอนนี้ก็เชื่อว่าบรรดานักเตะก็น่าจะมีความเชื่อมั่นกันอย่างเต็มที่นะครับก่อนลงสนามเจอกับซิตี้คืนนี้ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บตามการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าแอนโทนีที่มีอาการบาดเจ็บในเกมเชลซีที่ผ่านมายังต้องลุ้นนะครับว่าเกมคืนนี้จะฟิตพอลงสนามหรือเปล่าหลังจากในการซ้อมครั้งล่าสุดนั้นดูยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ครับส่วนนักเตะที่จะพลาดลงสนามแน่นอนนะครับก็ไล่มาตั้งแต่อองโตนี่มาเซยานที่มีอาการบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดกับฟูลแลมเลยครับและก็มีทอมฮีตันมาเซลซาบิเซอร์ลิซันโดรมาร์ติเนสและก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับมาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าซิตี้ณเวลานี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆหลังจากปาดหน้าอาร์เซนอลและก็ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันเข้าให้แล้ว นอกจากนี้ซิตี้ก็ยังมีลุ้นแชมป์อีก 2 รายการนะครับในซีซั่นนี้ทั้งศึก FA คัพและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ซึ่งกับผลงานของแมนซิตี้ก่อนจะคว้าแชมป์ลีกได้นะครับพวกเขานั้นไม่แพ้ใครถึง 25 เกมติดต่อกัน และหลังจากคว้าแชมป์ลีกได้นั้นก็ปล่อยจอยได้อย่างเต็มที่เลยครับ 2 เกมหลังสุดนั้นหลุดเสมอไบรตันและก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ด อย่างไรก็ตามในช่วง 2 เกมหลังสุดนั้นก็คงเอาอะไรมาวัดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าซิตี้นะพักตัวหลักแทบจะทั้งชุด และก็ส่งบรรดาตัวสำรองและก็รวมถึงบรรดาดาวรุ่งลงสนามกันอย่างคับคั่งเลยครับส่วนเรื่องความพร้อมนะครับก่อนเกมนี้แมนซิตี้จะต้องลุ้นเช็คความฟิตของ 4 นักเตะอย่างเควินเดบรอยรูเบนดิอาสมานูเอลอาคานยีและก็แจ็คกิลิชส่วนกับรายที่เหลือนะครับก็ต้องบอกว่าพร้อมลงสนามกันทุกคนเลยครับมากันที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับจากทางเว็บไซต์ WhoScored มาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับกับแผน 4-2-3-1 ในทวารเป็นดาบิดเดเคอาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์ใช้ราฟาเอลวารานกับวิกตอร์ลินเดเลฟ2มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้งานคาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซน3ตัวรุกทางขวาเป็นเจดอนซันโชทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกาไนโชมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสและสุดหน้าตัวเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับมาที่คาดการณ์ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับกับแผน 3-4-2-1 นายทวารเป็นสเตฟานออเดกาซึ่งลงสนามให้กับแมนซิตี้มาทุกเกมนะครับกับศึก FA ครับ3เซนเตอร์มีนาธานอาเก้รูเบนดิอาสและก็มาเดลอาคานยีปีกสองข้างนะครับทางซ้ายเป็นแจ็คกิลิชทางขวาเป็นแบร์นาโดซิลบา2มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นโรดี้กับจอห์นสโตน2มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นเควินเดบรอยกับอิลคายกุนโดกันส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านั้นก็เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์สำหรับผลสกอร์ที่คาดการณ์นะครับวันนี้ทาง WhoScored นะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริค เทนฮากนะครับที่ออกมาระบุว่าในเกมคืนนี้แอนโทนีปีกคนสำคัญอาจจะหายไม่ทันหลังจากมีอาการบาดเจ็บในเกมกับเชลซีที่ผ่านมานอกจากนี้นะครับก็ได้ออกมายืนกรานว่าแมนยูไนเต็ดนะไม่ได้มีแรงจูงใจพิเศษอะไรเลยครับว่าต้องการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้เพื่ออยู่ให้ซิตี้นะคว้า 3 แชมป์ในซีซั่นนี้เพราะว่าเป้าหมายเดียวของทีมนะครับคือต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้ว่าเราต้องการแชมป์เท่านั้นไม่มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝงอีกแล้วและมันก็ไม่เกี่ยวกับการต้องอยู่ในซิตี้นะคว้า 3 แชมป์ในซีซั่นนี้ด้วยมันเกี่ยวแค่ว่าเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์บอลถ้วยเท่านั้นแหละผมคิดว่าแมนซิตี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะพวกเขาเล่นฟุตบอลได้ดีมากๆจริงๆในซีซั่นนี้และก็ที่ผ่านมาด้วยดังนั้นพวกเขาสมควรจะได้รับมันแล้วล่ะแต่ผมก็ไม่ได้มองในเรื่องนี้อย่างเดียวนะจริงอยู่ผมมองไปที่คู่ต่อสู้อย่างซิตี้แต่เราก็มองไปที่ตัวเองด้วยเช่นกันและคุณก็ต้องรู้ตัวเองว่าอยู่ตรงจุดไหนในฐานะของสโมสรและจากจุดนั้นคุณต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวซึ่งผมก็คิดว่าเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้เรามีความก้าวหน้าที่ดีมากนะเรากำลังอยู่ที่ทางที่ดีและเราก็มีโอกาสในซัมเมอร์นี้ที่จะได้เป้าหมายใหม่จุดหมายใหม่ในระยะสั้นแต่ถ้าว่าในระยะยาวแล้วพวกเขาก็จะยังคงอยู่ตรงจุดเดิม ส่วนเรื่องของแอนโทนี่นั้นผมคิดว่าในเกมคืนนี้เขาอาจจะไม่ได้ลงนะ แต่ก็ยังพอมีโอกาสอยู่ แต่ก็เป็นโอกาสที่น้อยมากๆ ความพร้อมของเขาไม่ดีขึ้นเลย ดังนั้นเขายังมีโอกาสแหละ แต่เขาไม่น่าจะได้ลงสนามหรอก แน่นอนว่าในเกมคืนนี้กับแมนซิตี้เรามีนักเตะที่บาดเจ็บหลายคนที่ไม่ได้ลงสนาม และก็มีการถามคำถามเกี่ยวกับนักเตะเหล่านั้นที่ไม่ได้ลงสนามหลายต่อหลายครั้งแล้วด้วย แต่กับเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของนักเตะที่ลงสนามมากกว่า แล้วเราก็พบกับความสำเร็จมาหลายครั้งแล้วด้วย เราเองก็มีทีมที่ดีนะ และเราก็สามารถจัด line up ที่ดีจากทีมที่ดีของเราได้ด้วย จากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันบ้าง โดยเป๊ปนะครับได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนะมีผลงานที่ดีมากกว่าเดิม มากกว่าตอนที่เจอกันในช่วงต้นซีซั่นที่ซิตี้ถล่มไป 6-3 โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำในช่วง 5-6 เดือนหลังนั้น พวกเขาเป็นทีมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ กับที่เราเคยเจอในช่วงต้นซีซั่น เกมนัดชิงคืนนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเป็นอย่างไรใน 90 นาทีในช่วงเวลาเหล่านี้แหละ มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตหรอกนะ หรือว่าคุณเก่งขนาดไหน นี่คือเกมนัดเดียว ดังนั้นเราเองก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อเอาชนะแมนยูไนเต็ดให้ได้เช่นกัน ส่วนในเกมคืนนี้สเตฟานออเตกาจะได้ลงสนามเฝ้าเสาต่อไป ไม่ใช่เอเดซอนนะ เขาจะได้ลงสนามอย่างแน่นอน ผมมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละในศึก FA ครับที่บาร์เซโลนาหรือว่าจะเป็นที่บาเยิร์นก็ตามสเตฟานออเตกาที่ลงสนามมาทุกเกมให้กับเราในศึก FA ครับจะได้ลงสนามในเกมนัดชิงคืนนี้อย่างแน่นอน
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม